ได้เฮ็ดหยังเลย
มาแล้วลูกสาวมาแล้ว สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆคนลูกสวัสดี สวัสดี มาแล้วพี่น้องทีมเก่านั่นล่ะ
กูสิเทศกันใดให้หนูมือนี้
เออ ได้ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสิเลี้ยงหมูกระทะเฮา
หมูกระทะ
เอา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณไว้ก่อนล่ะ
เพื่อนคิดว่าเพื่อนอยากจะเลี้ยง แต่เพื่อนบ่ได้เลี้ยง เออ ตอนแรกก็ว่าสิเลี้ยงอยู่ล่ะ
นี่
เอา
อืม นั่น
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออ เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อคืนนี้ไปใส่ ไปใส่มาเมื่อคืนนี้รับสารภาพมาเดี๋ยวนี้เอ้ย
นั่น กันใดมึงเจอเลย
ไปใส่มาเมื่อคืนนี้รับปากเลยแมันบอ ว่าจะเป็นคนดีของสังคมและประชาชี
เออ
เมื่อคืนนี่เขาสนใจหนูก็เลยไป
เออ
ไปใส่บอกว่าเดี๋ยวนี้ ไปมวนไปซืน
เขา ไปมวนไปซืนซื้อๆไปเบิงน้ำข้าวเจ้า
เออ ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เมื่อคืนนี่กับพ่อป้าป่าอยู่
ป้าป๋า
อืม ช่วยเขาไปกินข้าวกินน้ำไป
กินแล้วมื้อเช้านี่แม่
มีคุณแม่ คุณแม่แล้วฝากกันข้าวมันไก่มาให้ได้ไป
ได้แล้ว
เออขอบพระคุณคุณแม่น่ะขอบพระคุณแม่แล้วฝากมาให้
ขอบคุณ
แล้วว่าอั่นเอาไปให้ในเด้อพอได้กินว่าซั่นว่า มีน้อยก็กินน้อยไปซะก่อนมีหลายก็จั่งกินหลาย
ข้าวมันไก่กับเบอร์เกอร์มื้อเช้านี้
อืม ป๊าดได้กินฮอดแฮมเบอร์เกอร์
แม่
สาวกทม อ๋อ
ปกติอยู่อยู่กทมบ่กินเด้
เห็นบ่ เออ
นมบูดแล้ว
เป็นในวันนี้คือว่ากันแต่งหน้าแต่งตาแต่มีหยังเกิดขึ้นบ่
เว้ย
วันนี้เรามีข่าวดีเนื่องจากว่าจะมีช่องใหญ่ จากดินแดน
อ๋อ
มหาสมุทรแปซิฟิก
แปดสิบ
เอา
เออ
แปดสิบ
เออแปซิฟิก
ปี
เออ
แปดฟิสิก
เออ
แบบฟิสิกกับมาโจ
เขาจะไปเรียนมาคะพี่สี
อืม เพื่อนสิมาถ่ายทำ ว่าเป็นหยังเขาคืองามแท้
เอ
เอ
งาน
อ
อ
พิเศษ
เขากินปุ๋ยสูตรใดสิบหกยี่สิบศูนย์
อุ้ยลุงอรุณพี่ลุงอรุณพี่ลุงอรุณ
เออ ปุ๋ยสูตรเขากินประจำอยู่แล้ว
เออ
แมน
สูตรสิบหกสิบหกสิบหก
มันกินศูนย์ อืม
ส่วนอันโซมพ่อไปเทให้ต้นไม้
ละ ล่าสุดมีบางคนกำลังดัดขนตาเพื่อที่จะไปงานฮาโลวีน แม่แล้วสิไปงานฮาโลวีนพี่น้องแล้วกำลังดิตีขนตากำลังดิ
กำลัง
โอ้พี่น้องมีแต่แนวเบิงดิ
ได้เบาๆจ้า
แนวเบิงหลายหลาย
เบาๆเดี๋ยวครูขาครูบอกว่าเบา
เออ เงี้ยนี่
โอ้ยมี
บอ
มี
คันคันใกล้มือวันพระวันศีลแห่งหนักก็นี่เด้พี่น้องเขาจะบอกให้
แมน
เออ
เออเจอเลยล่ะ
นี่พี่น้องอยู่คือเก่า
โอ้มื้อเช้านี่กะ
ขนาดสวยๆยิ้มเปื่อยๆก่อนนะทุกคน
โอ้โหว่าแม่นหัวหนูอันฟูปะโทบอก
ๆครูอย่าเบา
กูค่ะ
กันแดดยังมาเปียก
เออ ข้างหลังเนี่ยโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโชว์หน้าเนี่ยจ้า เออสวยก็อยู่กันคือเก่าล่ะพี่น้องแบบครอบครัวครอบครัวมื้อนี้ยังบ่ได้ตำบักหุ่งสู่กันกิน
เมียนค่ะ
ดัง
ขนมเส้นก็หลายเด้มื้อนี้เราต้องช่วยบ่
เอาบ่ล่ะโซ่
โซ่อีกแล้ว
เออ
อีกบ่
ช่วย
บอเพชร เจอเลยบอบอเพชรหลายเดี๋ยว
ก็ช่วยคือเก่าอะช่วยคือเก่า
โอ้บุ เออเมนอันนี้เมื่อคืนนี่ก็ปวดหัวอยู่เบิดคืน
อืม นั่น ปวดหัวแล้วบ่พักผ่อนเรามีเวลาเวลาว่างเราต้องพักผ่อนดี
ท้องแม่ปวดท้อง
เออปวดท้องจั่งซั้นแหล้ว
ดูแล
กินเผ็ดอย่าพากันกินเผ็ดหลายกูก็บ่มักเผ็ดสิบอกเลยแม่นแซ่บปานใดก็บ่กินคันเผ็ดสู้บ่ไหว บ่มักกินเผ็ด
แต่ขั้นกินตำบักหุ่งขั้นขาดมาน่าจะสิกินหอได้บัดนี้
เอ
เอ
อ
มันเคยได้ร่วมจอย
อ
อืม
เออ
แล้วก็มาไปไปซ้อมรำอยู่เราต้องให้กำลังใจมานะมื้อนี้มานะไปซ้อมรำเลยสิบ่ครบทีมงาน
สู้ๆเด้อมานะลูกหล่ะ
เออ ทีมงานนกเอี้ยงโหม่ง
เออ ได้ซื้อมาอีกแล้ว
เขาเป็นทีมงานนกเอี้ยงโหม่งเนาะ
คือได้ซื้อใหม่อีกแล้ว
เออ พิเศษพิเศษสาวลำดวน เธอต้องขอบพระคุณคุณแม่เด้ขอบพระคุณคุณแม่ที่เราซื้อเพิ่นซื้อมาให้
ขอบคุณนะคะ
เออขอบพระคุณเพิ่นเว้าดีขอบคุณอันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ สิ่งดีๆก็จะตามมาให้ทุกคนนี่พยายาม ทำความดี ทำดีคิดดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาคำนี้นี่คือบอสบอสสอนครูตั้งแต่ครูมามื้อแรกเลย แล้วก็เว้าจั่งซี้ล่ะแล้วก็จำคำเลาไว้มาแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดไปโลดความดีความดีบ่มีขายผู้ใดอยากได้เราก็ต้องเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดแทนกันบ่ได้เดะความดีเฮ็ดได้อยู่ก็คือว่าอาจจะช่วยเหลือกันเออเวลาเราช่วยเหลือกันขาดเขินอิหยังก็เบิ่งแยง ไปนำกัน สู้ไปนำกัน รักกันสามัคคีกัน ถือว่าบุญเรามีร่วมกันเดะนี่พวกเธอเชื่อบ่ครูเชื่อพวกเรื่องเรื่องบุญเรื่องหยังว่าคันเราบ่มีบุญต่อกันจ้างก็บ่มุดดินแห้งมาพ้อกันแบบนี้
งามแล้วบ่คะ
เอองามแล้ว มาแล้วสาวผู้บ่มักนอนสาวเมืองเลยแต่แต่เต้าเอ
ล้างหน้าว่าไม่สิมาแต่งหน้า
อ แต่แต่ขนาดล่างแล้วก็ส่ำนี้ซุบ่ล่างสิส่ำใดเอา
เออนั่นแห้งแท้
เออ
อุ้ย
สวยเอาก็ว่าสวยเดะล่ะบ่ได้
แต่ว่าหนูหนูอาบน้ำตั้งแต่หกโมง
คือบ่ได้ว่าหยังก็ว่าสวยแหม
แม่นบ่
เออแสดงว่าแสดงว่านี่หน้าเขียวๆแบบนี้แสดงว่าลูกสาวโนดาดเพิ่งมาได้นี่เนาะ
ไปโดดซานโนดาดมาแม่น
เอาเว้าเว้าลาวเว้าไอ้
เหนือ
เลยให้ฟังแหมเว้าเธอต้องเว้าภาษาเลยบ้านเธอ
ผู้ค้าหนู หนูว่ามันหนูเป็นคนเลยอยู่แต่ว่า
แต่ว่าบ่ค่อยเว้า
ภาษาบ้านหนูเป็นออกกะเลิงไหม
อ๋อ
กะเลิงบักกะเลิงคือหยัง
บักกะเลิงงับ
จะเริ่มคืออย่าง
ภาษากะเลิงไหมภาษากะเลิง
คืออย่าง
อร่อยได้ไหน
ซ้อนเนี่ย
เป็นกะเลิงกะเลิง
อยากฟังอ่ะ
ก็บอกอยู่ดีเด็ก
ปงวงเปงเลง
มันไปตะพุดตะพือ
เออเป็นบักกะโหลกกะเลกกันแหม
อ๋อ มันเป็นภาษา
คันแม่นคนก็บ่เคียมแหมเข้าใจบ่เออย่างอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดประมาณนี้เออก็สิเป็นประมาณนั้น
เออ แมน อ๋อกะย้อนเนาะ
นี่แหละพี่น้อง ก็อยู่คือเก่านะพี่น้องเนาะ
กะย้อนยัง กะย้อนยัง
ทีมงานเว้านัวหัวม่วนกันตามปกติคือเก่ามีผู้ใดฝันดีบ่นี่
อุ้ย
บ่ค่ะฝัน
ก็นอนพากันฝันบ่
ว่าว่าสิชวนกูไปวัดอยู่
คุย หนูว่าหนูสิไปวัด
เด้อ
ฟันฟันฟันบ่ดี
ฝันบ่ดีบ่
แม่นหนูหนู
เอา
ฟันบ่ดีนี่ฟันบ่ดีแต่นี่
นี่ หนูนี่ อันนั้น
บ่บ่ได้ฟันหยัง
เออหนูนี่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะหนูจนสะเดิดตื่นเลย
เอ้ยจังหวะเออ คันฝันบ่เด้อครูสิพาไป พาไปอั่นไปเฮ็ดสังฆทานให้สังฆทานนี่เราเฮ็ดถังหนึ่งก็ได้นำกันเบิดเนี่ย
ค่ะ
แม่นค่ะว่าสิ
เออก็คือไปเฮ็ด
เพราะว่าอันคันหนูสิเว้าให้ฟังหนูก็จักจั่งใดดอก
เออเดี๋ยวจั่งนั้นคันนั้นฝันบ่ดีเขาก็ไปแก้ในห้องน้ำแล้วจั่งเว้าสู่คนฟังเมื่อคืนนี้ครูก็ฝันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยจักสิจักสิตีเป็นตัวใด
นี่
นั่นนั่น
อู้
อัน
หลังไม้หลัง
อืม
อันนี้มันตี
ไม้หลังไม้
ทางไม่
เป็นเลขบ่ได้แหม่มันตีเป็นยันสักวัน
ตีเป็นเลขได้บัดนี้
สาวลำดวนตีให้แม่แน่แม่ฝันเมื่อคืนนี้
เออ
ฝันว่ายุงคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง
โอ้ยแม่
แม่ตีเป็นตัวใดเอาฝันว่ายุงคาบช้างบินข้ามแม่น้ำโขง
เออ นั่น
ยุงจะยังคาบฮอดช้างได้ซั่นเดะ
ยุ่งเจ้าโตขึ้นมา
ยุงตัวเดียวแม่
นั่น
คาบคาบช้างสี่ตัวพู้นเดะ
ตีแล้วแล้ว
สามสี่
ยุ่ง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 สามบ่ยุ่งหนึ่งยุ่ง
ยุ่ง
อืม
หนึ่ง
ยุ่ง
สร้างยุ่งยุ่งยุ่งหนึ่งสร้าง
สร้างสร้าง
ยุง
สี่
สี่
หนึ่ง
สั่งหาสั่งคือ
สร้าง
สี
เป็นจี
่
ช้างเก้าบ่
สร้างเก้า
สี่
สร้างเก้า
สร้างก็เป็นเก้า
สี่โตไปไหนค่ะ
สร้างสี่โตบ่
เก้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งมันคือออกแล้ว
ยุ่งโตหนึ่งค่ะสร้างสี่โต
มันก็สิออกสามสามเก้าสี่
เ
โอ้สามเก้า
เ
ออ
สี่เออ
ออ
คันบ่ออกมึงตาย
เออ
สามเก้าสี่บอก
อืม
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่เป็นวะ
สี่สี่เก้าสาม
เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันไป
เก้าสาม
ตายคันถือมานี่ก็ได้เรื่องอยู่เด้ซัว
ตามประสาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าเว้าก็เว้าเถอะเนาะ แม่นเพิ่นมามาคอมเมนต์เรานี่เราก็ดีใจอยู่เดะเพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่เราอยากเพิ่นอยากซื้อนั่นซื้อนี่ให้กิน
แม่นค่ะ อุ้ยก็
แล้วเมื่อวานนี้มีคนโอนเงินมาให้ครูร้อยหนึ่งแม่นบ่ที่ว่าให้เราซื้อหยังสู่กันกิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วบัดนี้ครูก็เลยว่าครูเลยทักบอกเพิ่นว่าเงินร้อยนี่จักสิซื้อหยังจักสิซื้อหยังในความหมายบ่ได้ดูถูกเงินดอกแต่ว่าเงินร้อยเนี่ยเราซื้อหยังเราหลายคนแม่นบ่จักสิซื้อหยัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าซื้อลูกอมได้อยู่ได้อมกันทุกคนอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะครูก็เลยบอกเราว่า
แต่ก็ยันลื่นลงคอแม่
เออครูเลยว่าเอื้อยเงินที่โอนมาให้ร้อยหนึ่งนั่นสิเก็บไว้ก่อนเด้อเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นซอยมาอีก ค่าพรหมูกระทะหรือหยังเขาจังเก็บไว้เขาจะกินพร้อมกันก็เลยว่าจั่งซี้แล้วว่าเออจั่งซั้นก็ได้เราก็บ่ได้ตีเพิ่นดอกเพิ่นมีน้อยก็ให้ตามน้อยถือว่าให้กำลังใจเราเออก็
ค่ะ
แค่มาคอมเมนต์พวกหนูกะมีกำลัง
ขอบคุณแม่น
แม่นแค่
ใจแล้ว
เขามาให้กำลังใจขอบคุณ
มาเบิ่งเขามาเบิ่งล่ะเนาะเขามาเบิ่งเขามาอันนี้
แม่นแล้ว ให้กำลังใจลูกๆเต้าๆเนาะพี่น้องเนาะ
มาให้คำชมเนาะ
บัดนี้อยู่ในนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องบัดนี้ก็สิพาลูกพาเต้ายับย้ายใส่สวยพุ่นล่ะพี่น้องไปปูสาดปูเสื่ออยู่หลังเวทีก็สิไปนั่งโซกันอยู่พุ่นอีกพี่น้องก็รอติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ
แม่น อืม ตัดสินใจสิได้ยาก
สวัสดีครับสวัสดีแล้วไปแล้ว
ค่ะ